คิดดังไปไหม น็อต วรฤทธิ์ แซว สรยุทธ หลังหลุดคำถามนี้ใส่พรรคส้ม กลายเป็นประเด็นที่ชาวเน็ตได้มุงกันอีกแล้ว เมื่อนักแสดงพิธีกรฝีปากกล้า น็อต วรฤทธิ์ เฟื่องอารมณ์ อดใจไม่ไหวต้องขอออกมาแซวพิธีกรเบอร์หนึ่งอย่าง คุณสรยุทธ สุทัศนจินดา หลังได้ยินบทวิเคราะห์การเมืองสุดจี๊ดโดนแซวว่าคิดดังไปไหม เรื่องของเรื่องเมื่อจากดราม่าการเมืองที่กำลังระอุ อนุทิน ชาญวีรกูลฉีกสัญญา MOA ที่ทำไว้กับพรรคประชาชนแบบไม่เหลือเยื่อใย ทำให้เท่ง ณัฐวุฒิหัวหน้าพรรคต้องออกมาขอโทษที่ไม่สามารถแก้รัฐธรรมนูญได้ตามสัญญา แต่ก็ประกาศพร้อมลุยเลือกตั้งใหม่เต็มที่ ยืนยันไม่ยอมให้ใครมาหักหลังประชาชนอีก ทีนี้พอเรื่องมันพีครายการข่าวของสรยุทธเลยเอามาขยี้ต่อ ซึ่งจังหวะที่เป็นประเด็นคือตอนที่วิเคราะห์ถึงความผิดพลาดของพรรคประชาชน สรยุทธพูดประมาณว่า ตอนนี้ติดต่อใครยากมาก สงสัยกำลังตั้งตัวไม่ถูก และน่าจะเจอคำถามแรงๆทำนองว่าโง่หรือเปล่า ย้ำว่าแกแค่สมมุติคำถามนะ ว่าคนเขาจะถามกันแบบนี้ แต่ประโยคนี้มันกระแทกใจคนฟังสุดๆ วรฤทธิ์เลยแชร์คลิปนี้พร้อมแคปชั่นว่าพี่ยุทธก็คิดดังเกินไปหน่อย ทำเอาชาวเน็ตแห่คอมเมนต์กันสนั่น ทั้งทีมเห็นด้วยกับการวิเคราะห์ของสรยุทธที่ตรงไปตรงมา และทีมชอบใจที่วรฤทธิ์กล้าแซว เรียกว่าบันเทิงกันทั้งไทม์ไลน์กันเลยทีเดียว ขอบคุณที่นี่ .com ค่ะ